สรุปผลการดำเนินงานห้องสมุดประชาชนจังหวัดสุโขทัย ไตรมาส 1 ถึงไตรมาส 3 ปีงบประมาณ 2566 มีสมาชิกรวม 2,277 คน สื่อหนังสือที่ยืมคืนรวม 1,338 เล่ม และมีสื่อหนังสือที่ให้บริการ 4,781 เล่ม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชน Co-Learning Space และส่งเสริมการอ่านออนไลน์ เป้าหมาย 9,000 คน ทำได้ 12,566 คน ในกิจกรรมนี้จะมีกิจกรรมย่อยคือ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด ห้องสมุดมีการให้บริการทั้งสื่อสิ่งพิมพ์และสื่อออนไลน์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านวันเด็กแห่งชาติ ปี 2566 ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสุโขทัยได้เข้าร่วมกับวิทยาลัยพละสุโขทัย เทศบาลตำบลธานี และเทศบาลตำบลเมืองเก่า กิจกรรมวันรักการอ่าน 2 เมษายน สืบสานคุณค่าสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ประจำปีงบประมาณ 2566 ห้องสมุดประชาชนมีการจัดกิจกรรม ตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ผ่านคาฮูท กิจกรรมเรียนรู้ลายสื่อไทย กิจกรรมผู้เฒ่าเล่าเรื่อง กิจกรรมส้มตำลีลา เป็นต้น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ โดยจะมีกิจกรรมสาระน่ารู้ในเรื่องต่างๆ หนังสือพิมพ์ออนไลน์ กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมตอบคำถามรับเกียรติบัตร กิจกรรมเทิดพระเกียรติให้ความรู้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านแหล่งเรียนรู้และบ้านหนังสือชุมชน อำเภอเมืองสุโขทัย เป้าหมาย 500 คน ทำได้ 579 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านแหล่งเรียนรู้และบ้านหนังสือชุมชน อำเภอเมืองสุโขทัย โดยมีการทำแผนร่วมกับครูกศน.ตำบล เพื่อให้บริการในบ้านหนังสือชุมชน และหมุนเวียนสื่อภายในบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมห้องสมุดส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่หรือรถโมบาย เป้าหมาย 800 คน ทำได้ 1,122 คน มีกิจกรรมย่อย ห้องสมุดเดลิเวอรี่ และกระเป๋าห้องสมุดเคลื่อนที่ โดยจะทำกระเป๋าเดลิเวอรี่ต่างๆ ไปให้บริการในพื้นที่ชุมชน เช่น บ้านหนังสือชุมชน และตลาดในชุมชนต่างๆ กิจกรรมรถโมบายเคลื่อนที่ โดยมีการให้บริการส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมสาธิตอาชีพ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด เป้าหมาย 300 คน ทำได้ 796 คน โดยมีการออกให้บริการเป็นประจำในส่วนของตลาดธกสและตลาดนัดคนเดิน รวมถึงตลาดในเขตตำบลต่างๆ